สรุปอัปเดตหนึ่ง mini update จะมีอะไรใหม่มาบ้าง ไปดู แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าคุณยังไม่ได้กดติดตามแล้วก็เราจะไม่ได้เจอกันอีกแล้วก็ได้นะ เพราะนั้นกดติดตามไว้เลย โอเคก็สวัสดีทุกคนที่ผ่านทางมาเจอคลิปนี้กันด้วยนะครับผม ก็ในวันนี้นะครับเรามาสรุปอัปเดตนะครับอัปเดต mini update นั่นเองนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็จะมีอัปเดตหลอกตรงนี้แล้วนะครับผมอ่าก็จริงๆก็มีตั้งแต่อัปเดตหนึ่งแล้วนั่นแหละนะครับซึ่งอ่ะอัปเดตนี้นะครับจะไม่ใช่อัปเดต หนึ่งจุดห้า ด้วยนะนะครับจะเป็นอัปเดตแบบ mini update จริง ๆ เลยนะครับผมก็คือเป็นอัปเดต หนึ่ง แล้วก็ตามด้วย mini update นั่นเองนะครับซึ่งอ่ะสิ่งที่มีเพิ่มมานะครับผมตอนนี้ก็คือเรื่อง Clan Storage System นี่ครับก็อ่ะเดี๋ยวให้ดูนะครับนี่ผมทุกคนเมื่อเราเข้าเกมมาเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีแถบด้านซ้ายนะครับก็คือ Storage นะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็คือเป็นอ่าสล็อตนะครับผมอ่าในการอ่าใส่ clan นั่นเองนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าเราซื้อเนี่ยเราก็จะสามารถอ่าเปลี่ยน clan ไปมาได้นั่นเองนะเนี่ยเห็นไหมนะครับทุกคนก็เออนี่ผมว่าก็เป็นระบบที่ควรจะมีนะเนี่ยเพราะว่าหลายคนเนี่ยก็จะอยากสุ่มหา secret นะครับแต่ว่ามี mythic อยู่ไม่อยากจะรี mythic ทิ้งอะไรเงี้ยนะครับก็เป็นตัวเลือกที่ดีมาก ๆ เลยนะ โอเคครับ นี่ก็อย่างที่เขาเขียนเลยนะครับ Clan Storage System now you can keep your clan into slot อ่าต่อไปครับ เรื่อง Black Market นะครับก็ตอนนี้เนี่ย Black Market เนี่ยมันอ่าเขาได้ทำการลดระยะเวลาในการ spawn นะครับ คือจาก หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งนะครับเหลือ สามสิบ นาทีเท่านั้นนะครับโอ้โหบอกเลยว่าลดมาเยอะมากก็คือหายไป หนึ่ง ชั่วโมงเลยนะ แล้วก็จะมี accessory ใหม่มาถึง สอง อันนะครับใน Black Market นะ ก็ผมจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับผมมันก็คือ Green Jacket นะครับผมอ่าผมจะจะขึ้นทั้งรูปอ่าหน้าตาแล้วก็ stat นะครับแล้วก็ของที่ใช้ในการซื้อนั่นเองนะครับผมอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Green Jacket นะก็ใช้ หนึ่ง Event Point แล้วก็ ห้า ล้านเยนนะครับ ส่วน stat เนี่ยก็จะเป็น ยี่สิบ durability ยี่สิบ stamina และก็ สามสิบ damage นั่นเองนะครับ ส่วนตัวก็มองว่ามันก็ยังมีชุดที่ดีกว่าแม่นะครับอย่างเอโตผมเนี่ยเดี๋ยวผมดูชุดเอโตก่อนแล้วกันนะครับที่ชุดเอโต Red Cloak อันนี้เนี่ยก็ stat ดีกว่าอีกนะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าอย่าไปแลกเลยนะครับผมนะโอเค ก็มีอีกอันหนึ่งนี้ผมก็คือเป็นอ่าหมวกของมโหฬารนะครับมันก็ไม่เชิงหมวกมันเป็นเหมือนแบบวงจักรอะไรสักอย่างนะ มันชื่อว่าดามาชากะนะครับผมเป็นระดับ mythical นะครับ ซึ่งของที่ใช้แลกเนี่ยก็คือ ห้า Event Point และก็ ยี่สิบ ล้านเยนเลยทีเดียวนะครับโอ้โหบอกเลยว่าใช้เยอะมากนะครับสำหรับเงินนะ แต่ก็คิดว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะมีถึงนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูเรื่อง stat กันบ้างนะครับสำหรับดามาชากะเนี่ยก็ stat เนี่ยก็คือจะได้ ห้าสิบ durability สี่สิบ speed แล้วก็ ห้าสิบ damage นะโอ้โหบอกเลยว่าค่อนข้างเยอะเลยนะอ่ะเดี๋ยวผมขอดูเป็นหูฟังก่อนแล้วกันนะครับว่าเทียบกับหูฟังแล้วเนี่ยโอเคก็คือโอ้โห ได้เยอะกว่ามากเลยนะ durability เนี่ยของเขา ห้าสิบ อันนี้เรา สี่สิบ ครับ speed เขา สี่สิบ เรา ยี่สิบ เอง และ damage เรา สามสิบ เขา ห้าสิบ เลย โอ้โห เยอะมากนะครับ โอเค โอเค ไปกันต่อครับ อย่างต่อไปครับก็คือกาชา now has mythical and rare chance นะครับก็คือตอนนี้เนี่ยกาชามันมีกล่องกาชาที่ระดับ mythic แล้วนะ ก็คือก่อนหน้านี้จะมีสูงสุดก็คือ Legendary ใช่ไหมที่เป็นกล่องทองนะ ก็กล่องทองนี้ก็หาได้จากอ่า Daily Quest แล้วนะครับ คือตอนนี้เนี่ยจากตอนแรกนะครับ Daily Quest เดี๋ยวผมพาไปดู นี่ผม Daily Quest เนี่ยตอนแรกเนี่ยมันจะได้ หนึ่งแสน เยนใช่ไหมตอนนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนให้เป็นได้ Legendary กาชาเนี่ยครับผมอ่าก็คือเราจะได้เป็นกาชาระดับ Legend แทนนะครับก็จะได้ไปสุ่มอ่าหาไอเสื้อตะขาบอะนะ เสื้อดำๆอะนะ เออเนี่ยผมก็ดีนะ เพราะว่าแสนอ่าแสนเยนเนี่ยผมรู้สึกว่ามันคนเรามัน รวยกันอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าฟาร์มเรื่อยๆนะ โอเค ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นควินเคคากุเนะนะครับ now can be give โอ้ก็คือตอนนี้เนี่ยพวกหางอะไรพวกนี้สามารถ gift ให้กันได้แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวลองพาไปดูหน่อยซิเดี๋ยวผมลงไปข้างล่างเลยโอ้ยติดอะไรเนี่ย โอเคมา นี่ครับผมกดผิด โอเค คุยเลยนะครับผมก็ตอนนี้เนี่ยสามารถ gift ให้กันได้นะครับอ่านี่คือสามารถ gift ให้กันได้เลยเนี่ยครับผมโอเค ก็ gift ได้อ่าให้กันได้แล้วนะครับก็ดีนะเออเพราะว่าแบบพวกร้านอะไรพวกนี้นะครับก็ราคา gift เนี่ยก็จะถูกกว่าราคาเติมเองนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับโอเค อย่างต่อไปนะครับ more quest on board นะครับก็คือตอนนี้อ่าบอร์ดเราเนี่ยก็จะมีโอกาสสุ่ม variant quest ขึ้นมาได้มากยิ่งขึ้นแล้วนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมยังได้ quest เดิมๆอยู่เลย <laughs> กาชาแลกาชากาชาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยก็มันจะมีโอกาสได้ quest เพิ่มเติมนะครับแบบว่าที่มันไม่เหมือนกับเมื่อก่อนที่ว่าแบบเป็น quest ใหม่ๆอ่ะอ่านะครับผม แต่ว่าตอนนี้ก็ผมยังสุ่มได้ quest เก่าๆอยู่เลยนะครับโอเค ต่อไปครับก็คือ More Reward on World Boss นะครับโอ้ยลิ้นพัน More Reward on World Bosses นะครับโอเค เดี๋ยวพาไปดูหน่อยแล้วกันนะครับ World Boss ตัวนี้นะครับผมอ่าก็คือชาชิ ตอนนี้เนี่ยจะมีเป็นเอฟเฟกต์นะครับเอฟเฟกต์เท้านะครับก็จะเป็นเอฟเฟกต์แบบนี้เลยนะครับผมก็คือจะเป็นแบบแดงๆดำๆเนี่ยครับผมตรงเท้าเรานะครับแล้วก็มีเอโตโยชิมุระนะครับก็คือจะเป็นเอฟเฟกต์แบบม่วงๆดำๆนะครับซึ่งโอกาสเนี่ยก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะครับถ้าจำไม่ผิดนะก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะเป็นแบบเอฟเฟกต์ที่เท้านะครับแต่ตอนนี้ผมใช้ของพี่แจ็คกี้อยู่นะครับผมเพราะว่าเขาแจกนั่นเองนะบอกเลยว่าดีมากๆนะครับโอเค ต่อไปเนี่ยผมก็ใกล้จะหมดแล้วเนี่ยผม Christmas Event เนี่ย has now ended นะครับก็คือตอนเนี้ยไอไอกล่องของขวัญตรงกลางเนี่ยมันหมดไปแล้วนะครับผมอุ๊ย Capture Point Event has started ขออนุญาตแล้วกันนะครับทุกคนผมขอเล่นก่อน <laughs> นะครับเพราะว่าผมยังไม่เคยเล่นเลยนะครับผมนี่ครับผมสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นเนี่ยครับคือหน้าตาของอีเวนต์เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เลยเนี่ยผมก็คือเป็น event point นะครับก็ที่เราจะเอาไปใช้แลกเป็นแบบ อ่า black market อะไรเงี้ยเอาไปทำเอโตเอาไปทำอะไรอย่างนั้นนะนะนี่ครับผมโอเคประมาณนี้ เดี๋ยวเราระหว่างรอนะครับก็ไปดูอย่างต่อไปเลยแล้วกันนะครับ Quality of Life Improvement เนี่ยก็คือมีแบบระบบ Quality of Life ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยครับก็จะเป็นแบบพวก อุ๊ยเอ้าได้แล้วคุณครับจะอ๋อมันมีหลายจุดอ๋อโหมันมีหลายจุดเลยเนี่ยนึงนี่ครับผมโอเค ครั้งแรกเหมือนกันนะครับในการเล่นโอ๊ยอย่าเพิ่งสิ อย่าเพิ่งตีกันใจเย็นๆเราก็กุนเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวไปนู้นแล้วกันนะครับจะได้แบบทีเดียวจบๆเฮ้ยฝั่งนี้มัน ซี จี จี นี่วา ขออนุญาต ขออนุญาตโอ้ย แล้วผมคือ พี วี พี ไม่เคย พี วี พี ด้วยอันนี้ครั้งแรกเนี่ย เอ้าล่วงไปแล้วเหรอเอ้าล่วงแล้ว โอเคช่วยกันเพื่อน อ่าโอเค มาต่อครับ <laughs> Quality of Life นั่นแหละอ่าก็คือเป็นระบบแบบ โอเคได้ละ Event Point อ๋อได้กาชาด้วยครับโอเค ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าที่มาหลักๆเลยคืออะไรนะครับสำหรับ Quality of Life ก็น่าจะแบบ ทำให้เกม สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับคือความหมายของมันก็จะประมาณนี้นะครับแต่ก็ไม่แน่ใจว่าที่เพิ่มมาจริงๆเนี่ยคืออะไรนะโอเคอย่างสุดท้ายครับก็คือ balancing the number ratio appearance point นะครับ of each level นะครับก็คือ balance อี พี นั่นแหละนะครับผมว่าเออแต่ละ อ่าแต่ละเลเวลเนี่ยใช้ประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมโอเคทุกคนก็หลักๆจะประมาณนี้เอ้ยเดี๋ยวขออนุญาตดูของหน่อยแล้วกันนะครับโอ้ได้กาชาธรรมดาเหรอ โอเคแต่ว่าได้ event point นะครับก็คือ อ่านี่ถ้าเกิดว่าเราชี้ไปที่เยนนะครับผมมุมซ้ายล่างนะครับเราจะเห็น event point ของเราที่เรามีอ่าแบบนี้เลยนะครับ โอเค ก็อ่าสุ่มกาชาก่อนจะไปนะครับสองพันห้าร้อยก็จะมีแบบ skip นะครับผม skip อ่าแอนิเมชันนะเออผมว่า หลายคนก็ไม่ได้อยากดูนะเออแต่ก็หมุนอย่างนี้ก็ก็คือดูดีแหละแต่ว่าก็อยากให้มีปิดด้วยนะครับ โอเค หลักพันสวยไม่หมดเลยอ่าโอเคทุกคนหลักๆก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ mini update ในวันนี้โอเคก็มีอะไรที่ควรจะมีนะครับก็ถือว่าโอเคนะเพราะว่าเพิ่มบางอย่างสมมุติไอ้ clan slot เงี้ยนะครับผมผมก็ว่าเออมันก็ควรจะมีนะครับแล้วก็แบบเพิ่มเอฟเฟกต์เท้าในบอส world boss อะไรเงี้ยแล้วก็มีแบบของใหม่ที่ให้เราได้สามารถหากันได้นะครับใน black market อะไรเงี้ยนะครับก็มีอย่างหนึ่งที่ดีนะครับก็คือไอ้หมวกบนหัวนะที่เป็นแบบของมโหฬารกานะแต่ว่า Green Jacket ก็ไม่แนะนำให้แลกแล้วกันนะครับโอเคหลักๆก็จะประมาณนี้ครับทุกคนก็ใครที่ชอบกดไลค์กด subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับสงสัยมาคอมเมนต์ถามมาได้เลยตอนนี้เรามี Discord Community สามารถมาหาเพื่อนเล่นหาเพื่อนคุยกันได้นะครับสุดท้ายเสื้อผ้าเปอร์เซ็นต์ทุกตัวห้า Robux เท่านั้นสำหรับคลิปนี้ไม่ได้มีครับผมไว้เจอกันบ๊ายบาย
ผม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 เสียใจผมไม่เคยเสียดายเวลาผมกับเธอที่เราได้เสียไปผมทำผมเพราะและชอบได้มองว่าผมนั้นเปลี่ยนไปลูกฉันเปลี่ยนไปแน่เรากลับที่เราแต่ฉันไม่เปลี่ยนใจถ้าเธอรับความเสี่ยงไว้